สวัสดีครับนะครับ พาพี่น้องคนบ่เคยเห็นนี่ครับ วิธีปลูกยาสูบ เฮาเฮ็ดจั่งใด๋ครับนี่ เฮาไถคลองบ่
ไถคลอง ปุ๋ยโหยนำคลอง
ปุ๋ยโหยนำ แล้วก็เอาน้ำบ่ครับ ลงในคลอง
รดน้ำ
รดน้ำ แล้วก็แปะไป
แปะไปนี่ล่ะ
แล้วไอ้ยาอีหยังครับ เฮาปลูกนี่
ยาจี๊ด
ยาตึกจี๊ดเนาะครับเนาะ
แม่น ยาตึกจี๊ด
บ้านเฮาก็สิมียาตึกจี๊ด ยา
ไว้อย่างเนี้ย หูล่ามนั่นล่ะ
ยาหูล่าม คุณยายเฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
อุ้ย หลาย
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย จนตอนนี้จักปีละ
อุ้ย 77 แล้ว
70 แล้ว
77
เฮ็ดมาตั้งแต่จำความได้
นี่เท่าไหร่นี่
แต่อยู่โรงเรียน ป.1 ว่าจั่งซี้
ตั้งพ่อแม่พาปลูก
ขุดสร้างแม่นบ่ครับ
ขุดสร้างเอาแต่
ขุดสร้างอยู่หม่องใกล้ๆ เนาะ บ่มีปั๊ม บ่มีน้ำ ปั๊มน้ำเนาะ
เสียงบ่มี
ใส่ตากะคุ โอ้ แต่ว่าผู้ใดปลูกหญ้าได้นี่เก่งอยู่ดอก แล้วเขา
ก็บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นพาเฮ็ดเบิดบ้าน
ครับ แล้วไอ้เก็บเดือนใดครับบัดนี้ จักเดือนจั่งได้เก็บ
3 เดือน 4 นะ
เดือน 3 เดือน 4 เริ่มห้อยแม่นบ่ครับ
ห้อย
โอ้ นี่ล่ะครับ นี่คันผู้ใดบ่เคยเห็นการปลูกยาสูบ ฝั่งพุ้นก็สิลงยาคือกันครับ ไกลๆ
แม่น
ฝั่งพุ้นก็ลงยาสูบคือกัน อันนี้ปลูกจักไร่ครับปีนี้
ปลูก 4 ไร่
ปลูก 4 ไร่ เขาเพิ่มให้แม่นบ่ครับ เอาแต่เก่า
เพิ่มให้บ่เอา มันหลายแล้ว
หลายแล้วเนาะ ส่ำนี้ก็พอแล้วว่าซั่น
พอแฮงแล้ว
แม่น ช่วงคือเฮ็ดยาซุมื้อคนก็เซาไปแน่เนาะ
แม่น อยากเซาหลาย
เซา
ตะกี้นี่นำท่งนำท่าแถวอำเภอศรีสมเด็จนี่มีแต่ดอกยาสูบ
แม่น ขาวจากภาค
แม่น คือจั่งสวนหย่อมนี่ล่ะ นี่ล่ะเพิ่นพากันมาเกิด เพิ่นก็ว่าสวนหย่อม มันก็โดดลงมา โดดลงมา มันบ่แม่นสวนหย่อม มันสวนยา ป่ายา ดอกไม้
มีแต่ป่ายา
เห็นดอก มันออกดอก มันงามดี มาชมฮั้วชมสวนแล้วบ่อยากขึ้นเมือซั่นตั๊ว
ครับ เดี๋ยวช่วงที่มันออกดอก เดี๋ยวสิพามา สิมาถ่ายดอกอยู่หม่องนี้ล่ะ
แม่น
เอา คลิปนี้จบไปเท่านี้ละครับ บาดนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่มาเบิ่ง